ตอนนี้น้องช้างเพิ่งอาบน้ำเสร็จมาพอดีเลยนะครับผม มาถึงเห็นน้องช้างยืนรอพอดีเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ป่าหลังสนามบินนะครับผม หรือเรียกอีกชื่อก็คือ ซุ้มที่เด็ดหลังสนามบินนะครับ อยู่ที่นี่ก็มีช้างอยู่ทั้งหมดเจ็ดเชือกนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดเชือกนะครับ วันนี้ก็ได้กล้วยมานะครับผม นี่ก็เป็นกล้วยจากคุณพี่เปิ้ลแล้วก็คุณแม่ก้อมนะครับ นี่ก็เป็นกล้วยหอมทองนะครับ ที่เราแบ่งจากช้างที่บ้านแล้วก็มาให้ช้างที่สนามบินด้วยนะครับผม ที่เหลือแล้วก็จะแบ่งไปให้ช้างที่บ้านนะครับ ตอนนี้น้องช้างเพิ่งอาบน้ำเสร็จมาพอดีเลยนะครับผม มาถึงเห็นน้องช้างยืนรอพอดีเลยนะครับ อาบน้ำสะอาดสะอ้านมาครับ แต่ผิวแดงครับผม เพราะว่าช้างอยู่ที่นี่ดินแดงนะครับ ดินพื้นที่จะเป็นดินสีแดงนะครับ ตอนนี้น้องช้างเราก็ยืนรอกันนะครับผม เพื่อจะเดินเข้ามากินกล้วยนะครับ
มาหญิงมา
หญิงเล็ก หญิงเล็กกลัวรถนะครับผม
โอ้ กลัวรถครับผม
หญิงเล็กกลัวรถนะครับ
อ่ะ หญิงมา หญิงมา มา
นานๆจะได้เจอรถนะครับ
เดี๋ยวต้องให้เกียรติหญิงครับผม ครับ เพราะว่าหญิงเขาเล็กกว่าเพื่อนครับ จะกินก่อนเพื่อนครับ
หญิงเล็ก
หญิงหันหน้ามา หญิง หญิงหันหน้ามา
หญิงเล็กตัวเล็กกว่าเพื่อนครับ ให้ก่อนเลยนะครับ
ครับผม
ครับผม สวัสดีครับผม นี่ก็ควานอ้วนนะครับผม
ครับ
ผู้จัดการ
ครับ
ผู้จัดการซุ้มนะครับผม ผู้จัดการซุ้มที่เด็ดหลังสนามบินนะครับ วันนี้ควาญโต้งก็ได้มาเยี่ยมเยียนนะครับผม
โอ้ กล้วยหอมไม่ได้เป็นตาแซ่บแท้
ก็กล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมก็ของคุณพี่ ของพี่กุ๊กนะครับผม
พี่กุ๊กบ่
ครับ ของคุณพี่กุ๊ก
ขอไปกินข้าวเที่ยงจักหวีนะครับ พี่กุ๊กครับ
ครับ ผม ให้ควาญอ้วนเอาไว้กินกับข้าวนะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
หนึ่งหวีนะครับ เพราะเราก็เอามา
ขอก่อนนะครับผม เสี่ยง
เยอะนะครับ ครับ เอาให้ควาญอ้วนเอาไปเก็บก่อนนะครับ
เอาไปเก็บก่อนครับผม นี่ครับ
ควาญอ้วน
ครับ
กี่ลูก
ไหนครับ
กี่ลูกถึงจะอิ่มควาญอ้วน
หกนี่ครับ ว่างหกนี่แหละครับนี่ หกลูก
หกลูก
ผมเพิ่งได้ขี่ผูกแล้วครับนี่
ครับ นี่ก็กระท่อมนะครับผม กระท่อมหลังเล็กๆนะครับ พอได้หลบฟ้าหลบฝนนะครับ เวลาฝนตกนะครับผม ช่วงนี้พายุฝนก็ตกบ่อยซะเหลือเกินนะครับ กล้วยนี้เราก็จะแบ่งเชือกละ 3-4 หวีก่อนนะครับ แล้วก็กล้วยหอมคนละหนึ่งหวีนะครับ แล้วก็แตงโมอีกคนละหนึ่งลูกนะครับ ก็ขอบพระคุณคุณพี่เปิ้ลคุณแม่ก้อม แล้วก็พี่กุ๊กมากๆนะครับ และ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้น้องช้างเราก็ยืนต่อแถว
ครับ กล้วยหอม
เตรียมตัวเข้ามากินกล้วยนะครับ
เอาหนูเล็กหนูเล็ก
หนูเล็กสวัสดีจ้าได้ไหมหนูเล็ก
จ้าเร็วสวย
สวยเร็ว ก้นมือนั่น
ยกมือเร็วยกมือเร็ว
สวยๆโอ้สูงสูง
เล็กนี่ จะกินอย่างเดียวครับดู
หนูเล็กอยากกินอย่างเดียวครับเอา
เอาหนูเล็กเอา
อ่างสูง
เล็กให้กินกล้วยหอมไปก่อนนะครับหนึ่งหวีนะครับผม
กล้วยนี้สามหวีเนาะ
ครับกล้วยนี้สามหวีครับผม
เดี๋ยวให้กินเลยครับ
ให้กินไปทีละเชือกเลยครับผม
เอาครับขอให้พี่ FC ครับผมโชคหมานร่ำรวยนะครับเด้อโชคหมานครับผมโชคหมานอยู่ดีไม่แห้งครับผม
อยู่ที่ไหนก็พี่ FC ก็ตามถึงนะครับผม
ตามถึงครับผมถ้าอยู่ป่ายังตามถึงครับนี่
อยู่ป่าก็ตามถึงครับ
เอา
ยิงเคี้ยว
ยิงเคี้ยวช้านะครับ
ใจเย็นๆครับ
เย็นมากครับ เอากินเอากินเอา
ย่านคือกันหมด
หวีที่สองครับ เขาห่อมาเป็นบอกคุณอ้วน
เอาห่อห่อห่อวะนี่
ห่อกลับบ้านแล้ว
ห่อเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
อีกแตงโมหนึ่งลูกครับ
ครับห่อให้เลยครับผม
หญิงเล็กนี่ก็กำลังเข้าโรงเรียนใหม่นะครับผม เรียนได้จบกี่วิชาแล้วคุณอ้วน
จบหนึ่งวิชาไปแล้วครับผม
จบหนึ่งวิชาแล้วนะครับผมเก็บของนะครับ
ของครับผม
เรียบร้อยแล้วครับคุณตะเชือกต่อไปครับ
เอานี่ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณ FC มากๆนะครับ
ไม่ต้องย่านรถนะรถเข็นกล้วยมาไม่ต้องย่าน
ต่อไปเห็นรถเข็นกล้วยไม่ได้นะครับ ต่อไปจะวิ่งใส่เลยนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังตกใจอยู่ครับ ต่อไปก็พายภูผานะครับ
เอาเร็ว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ กล้วยหอมหนึ่งหวีเลยนะครับ
ครับ เอา
นี่ก็เป็นช้างวัยรุ่นนะครับ ผม เรื่องกินไม่ต้องห่วงเลยครับ
ครับ
คุณอ้วนช่วงกลางวันนี้เอาเข้าไปในป่าลึกไหม
ไม่ครับกลางวันนี้จะกินสับปะรดครับผม
ชาวบ้านกินสับปะรดมั้
ครับ
นี่สับปะรดก็เหลือแค่นี้นะครับ ผมช้างเจ็ดเชือกนะครับ
ก็ผูกตามข้างทางครับกลางวันครับ
ครับก็ถือว่ากินได้นานเนาะคุณอ้วนเนาะ
ฮะ
ก็ถือว่ากินได้นานเนาะสับปะรดเนาะ
ได้นานครับ
ครับได้หลายวันหลายมื้อเลยนะครับ
กลางคืนเราจะเอาเข้าไปข้างใน
ครับ
เพราะว่ากลางวันเรามานอนเลี้ยงครับผม
ครับตอนกลางวันเอามากินสับปะรด
ครับ
เพราะว่าถ้าเราเอาสับปะรดเข้าไปกลางป่านี่ก็จะคนลำบากนะครับ
ขอบคุณครับมาเร็ว
รอได้แล้วของครับ
รอเร็วครับไปดิ
ของครับ
ครับ
ครับ
ครับโอ้หล่น
เดี๋ยวเก็บเอา จ้าสวยจ้าสวย จ้าเสียงหวานเร็ว เสียงดัง เสียงหวาน
นี่ก็แม่โบวี่นะครับผมพังโบวี่นะครับ
โบวี่ครับผม
พังโบวี่นะครับ
ก็กล้วยหอมครับหนึ่งหวี อ้าว กล้วย
กล้วยน้ำว้าอีก3 หวีนะครับ
น้ำว้า 3หวีครับผม เอาห่อไปเลยครับแม่โบนี่ไม่ต้องห่วงครับสุดยอดครับผม
เรียบร้อยนะครับ
ไปเลยครับแม่โบครับผม
ถัดมาครับเป็นส้มโอครับผม
ส้มโบจ้าเร็วสวยเร็ว จ้าสวย โอ้ทำไมเสียงแหบจังอ่ะ โอ้
ช้างไม่ได้กินน้ำบ่ทำไมเสียงแหบจัง
ส้มโบนี่
ต้องเพิ่มน้ำปลาใช่แล้วนี่
ครับ เอา
ส้มโอนี้รู้สึกว่าจะ
ยอดครับเรื่องกินครับ
ใหญ่กว่าเพื่อนเนาะคนอ้วน
ใหญ่กว่าเพื่อนครับผม
ใหญ่กว่าเพื่อนใหญ่กว่าในซุ้มเลยครับผมเพราะว่า
แล้วก็เรื่องกินนี้เรื่องใหญ่มากครับ
เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับ
ครับ จ้าสวย อร่อยไหม อร่อยครับผมโอ้โห
โอ้
ครับ
หล่นปากหล่นอะไรหมดเลยครับนี่ยังไม่หมดคนเป๊ก
ไปครับผม
หล่น
ครับไปครับ
เชือกที่5ครับ
ครับสุดรอครับ
พายบัวทองครับ
ขาแล้วยกขา
ครับไปเร็ว
ครับไปดิ
ครับ
โอ้ เป่าน้ำมนต์ให้ด้วยนะครับผม
เท่านี้บ่
เดี๋ยวครับยังครับ
<laughs> โอ้
เอา
กล้วยหอมคนละ1หวีครับ
ครับกล้วยหอมครับผม ไอ้กล้วยน้ำว้าครับผม ครับพี่เอา ห่อได้บ่ครับ
โอ้ คือกินสาแท้สั่งไม่รุ่นไหม
เอาครับ
แสดงว่าเขาไม่ชอบกินเหมือนภูผาเนาะคุณอ้วน
เอา ห่อไปเลยครับ เอาเนี่ยเอา เอา
ไป
ครับ
มา
ห่อไปเลยครับผม
โอ้ห่อไปแล้วครับนี่
มา
เชือกที่6ก็
เสียงดัง
พังชีนวลครับ
อ้าว เอา เดี๋ยวอีกก็หอมนะ เอาห่อโอ้โห เอาใส่ปากเลยก็ได้เอาไป
เต็มปากเต็มคำเลยนะครับนี่ไปแล้ว
ครับผม
เชือกสุดท้ายครับ
จ้าสวยแล้วจ้าสวย
พังดอกคูณครับผม
จ้าสวย จ้าสวยจ้าสวยเลย จ้าเลย ครับหิวมากครับผม
หิวมากครับ
หิวมากหิวมาก หิวมากเลยครับผม เอา ไปหอมไปหอมนี่ โอ้โห เอา ที่แคบโอ้ยถือปากครับ อันโดนเจออยู่นี่โอ้ยพักเลย
นานๆจะได้บำรุงของหวานๆนะครับ
พูดอ่ะ
คุณอ้วนช้างชนิดประมาณกี่ปีคุณอ้วน
นะครับ ชุดนี้ก็ผมว่า30กว่าๆครับผม
30กว่าเนาะ
ครับ
แต่ดูสึกว่าสาวๆอยู่เนาะคุณอ้วน
สาวๆอยู่ครับผม
เพราะว่าช้างเป็นช้างหุ่นบางร่างเล็กนะครับ
ครับ
นี่ก็เหลือนะครับผมแล้วก็จะเอาไปแจกจ่ายให้ครบอีกนะครับผม ขวัญตะก็จะเดินจากแจกจ่าย ให้กินทุกๆเชือกนะครับ
ไอ้นี่ไอ้หมูเอา เอา
บรรยากาศที่ป่าหลังสนามบินนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC ผู้ใจบุญมากๆนะครับ ที่ได้เมตตา ชาวช้างท่าลาดของเรานะครับผม อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ตามถึงนะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณ FC อีกครั้งนะครับขอบพระคุณพี่เปิ้ลขอบพระคุณแม่ก้อมขอบพระคุณพี่กุ๊กและก็ขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ คุณด้วนเอาไปกินเองหรือเปล่า
ให้สร้างครับ
คุณด้วนเอาไปกินกับข้าวนะครับ พอไหมหวีหนึ่งเอาอีกก็ได้
ครับ
เอาไว้ให้กินกับข้าวนะครับผู้อ้วนชอบกินกล้วยกับข้าวนะครับ นี่กล้วยที่เหลือแล้วก็แจกจ่ายให้กินทุกๆเชือกเลยนะครับ
เอา เร็วจ่ายกันเร็ว จ่ายดิ ไปจ่ายก่อน จ่ายเลย เพียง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  นี่ ครับผมก็ ขอบคุณนะครับผมพี่ๆ FC ครับผม ทุกท่านทุกคนนะครับผมทุกกำลังใจนะครับผม ที่เมตตาให้กับช้าง ซุ้ม ที่เด็ดหลังสนามบินของเราครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
ครับเร็ว
ของท่านรอแล้วของท่านได้ของท่านผู้ว่าของครับ
ครับก็ขอขอบพระคุณ FC มากๆนะครับผม น้องช้างก็ ขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านด้วยนะครับนี่ดูครับน้องช้างครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ครับ
ขอให้โชคดีครับผม
ขอให้โชคๆมันๆร่ำๆรวยๆนะครับผมอย่าเจ็บอย่าจนตลอดไปนะครับผม กิจการการงานร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ FC ทุกๆท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ